เพิ่งย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้ใหม่ๆ เราก็ได้ยินเรื่องเล่าแปลกๆ เกี่ยวกับห้องดนตรีชั้นล่างที่ไม่มีใครกล้าเข้าไป ห้องนั้นมันมืด อับชื้น มีเปียโนเก่าคร่ำครึตั้งอยู่โดดเดี่ยว ไม่มีใครเคยแตะต้องมันเลยนับตั้งแต่วันที่เจ้าของคนเก่าเสียไป คืนนั้นเรากำลังจะลงไปปิดไฟ แต่ก็ได้ยินเสียงเปียโนแว่วมาจากข้างล่าง เหมือนใครกำลังไล่คีย์ช้าๆ แผ่วๆ ตอนแรกคิดว่าหูฝาดไปเอง แต่พอลงไปถึงบันไดขั้นสุดท้าย เสียงก็ดังขึ้นอีก คราวนี้เป็นทำนองสั้นๆ ที่คุ้นหูแต่จำไม่ได้ว่าเพลงอะไร เราเดินเข้าไปใกล้ประตูห้องดนตรี หัวใจเต้นรัว มือค่อยๆ เอื้อมไปเปิด มันมืดสนิท แต่ในความมืดนั้น เราเห็นนิ้วมือซีดขาวคู่หนึ่งกำลังกดคีย์เปียโนอยู่ เสียงดนตรีหยุดกึก พร้อมกับความเย็นยะเยือกที่พุ่งเข้าใส่ตัวเรา กรีดร้องลั่นด้วยความตกใจสุดขีด แล้ววิ่งหนีขึ้นบันไดโดยไม่คิดชีวิต ตั้งแต่วันนั้นเราก็ไม่เคยเหยียบย่างลงไปใกล้ห้องดนตรีชั้นล่างอีกเลย ปล่อยให้เสียงเพลงจากอีกภพภูมิบรรเลงไปตามลำพัง บางที เสียงดนตรีนั้นอาจจะยังคงรอใครสักคนไปเล่นคู่กันอยู่ก็เป็นได้